ลูกและน้องชาย เคยสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะมาอย่างไร เพราะเหตุใดจึงได้เกิดมาเป็นพี่น้องกัน และก็ได้สร้างบุญบารมีด้วยกันมาโดยตลอด คำตอบ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ สำหรับเรื่องราว การสร้างบารมีตัวลูกและน้องชายของลูกนั้น ตัวลูกทั้งสองลูกเพลูกมอก็ได้เกิดมาสร้างบารมี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ มาหลายภพหลายชาติแล้ว และแต่หากจะให้เล่าถึงประวัติการสร้างบารมีของลูกทั้งสองโดยละเอียดแล้วเนี่ย มันสิ่งยาวมาก ยาวเล่ากันเป็นเดือนๆก็ไม่จบ ซึ่งคุณรู้ใหญ่จะขอยกตัวอย่างมาสักภพชาติหนึ่งก็แล้วกันเนาะ อย่างเช่นในพุทธันดรที่ผ่านมาเป็นต้นอยากฟังไหม อืม อยากฟังพรุ่งนี้ก็ต้องไปตักบาตรนะ เอ๊ะที่ไหนนะจ๊ะ อ๋อที่ตรงนั้นนะ อ๋อพระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมดิลก หลวงพ่อสัมยาท่าน ประทานโอวาทนี่สัมโมทนียกถาสุดยอดจริงๆเลยนะ โอ้โห ท่านไม่เคยลืมเลยนี่นะว่าผู้ใดที่ ยกแผ่นดินนี้ถวายเป็นพุทธบูชา นี่นะจ๊ะ เนี่ยครูใหญ่อยาก กราบอาราธนาท่านที่วงเวียนใหญ่นี่นะ ซึ่งเราจะไปตักบาตรตรงนั้นอีกนี่นะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่นะ ใช่ไหมจ๊ะ เราได้จะกราบอาราธนาท่านนี่เนาะ ขออย่าให้ท่านติดภารกิจอะไรเลยเนี่ยหรือติดศาสนกิจอะไรเนี่ยนะ ให้ท่านมาเป็นหลักเป็นประธานและประธานโอวาทอีก นี่นะตรงนั้นเลยโอ้ให้ท่านเสด็จลงมาจากหลังม้าเลย แล้วก็มากราบแล้วก็ยืนยัน confirm ว่า ใช่เลยเออที่ท่านได้ประทานโอวาทประทานสัมโมทนียกถานี่นะจ๊ะ ต้องอย่างนั้นเลยนะ ตรงนั้นจะเหมาะมากเลยมันจะมีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยก่อน ที่จะเข้าสู่วัดปากน้ำตรงนั้นนะจ๊ะ ตรงนั้นดีดี แต่ว่าครับ หลวงพ่อสุดเลิฟครับกราบ รัตนา จะเพิ่งไปติดอะไรนะครับ <laughs> ต้องกราบท่านก่อนลุงนอนี่ เดี๋ยววันนี้โอ้โห นี่นะ ที่ท่านสมโภชนียกถาตักบาตร ในวันนี้นะจ๊ะ โอ้สุดยอดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูวิทยาอยากให้ดูหลังจากที่เรา จบตรงนี้แล้วนี่นะ อยากให้ฟังท่านแล้วเราจะปลื้มซึ้งจะมีความรักในพุทธศาสนามากเลย และอยากจะช่วยกันปกป้องผองไผ่และกอบกู้พุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลหรืออย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา เพื่อประโยชน์สุขของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวงนี่นะจ๊ะ ลูกเพลูกมอฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ กลัวว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะ ถ้าหมดเรื่องความจำเป็นแล้วจะได้เล่าต่อ หมดยังจ๊ะ นี่นะ มันก็เห็นใจเหมือนกันบางทีความรักมันคอยไม่ได้เลย <laughs> นี่นะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ตัวลูกและน้องชายลูกเพลูกมอ ก็ได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ ขั้นเทพเรียกเฮียเออ นี่ นี่นะเออ อยู่ในตระกูลเครือหบดี คือหล่อด้วยกันทั้งคู่เลยนี่เนาะ นี่ ที่ทำการค้าอยู่ในเมืองหลวง ของแคว้นพระราชาที่ออกบวช หลังจากตัวลูกและน้องชายตัวลูกในภพชาตินั้นนะ จะได้เกิดอยู่ในตระกูลเดียวกันแล้ว ตัวลูกสองยังได้เกิดเป็นพี่น้อง พี่น้องกันเหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้อีกด้วย โดยตัวลูก นี่นะละลูกมอได้เกิดเป็นพี่ มรกรนี่เนาะ ส่วนน้องชายลูกเพเนี่ยจ้ะหรือน้องชายตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ได้เกิดเป็นน้อง น้องชายนะจ๊ะซึ่งตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้นก็ได้มีพี่น้องอยู่ด้วยกันหลายคนนะ ไม่ใช่มีแค่สองคนพี่น้อง ตามทันไหมจ๊ะ สำหรับธุรกิจของครอบครัวของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น ครอบครัวของตัวลูกทั้งสองก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอันไหนสันนิษฐานได้จ้ะว่าควรจะเป็นอะไร ว้าวสุดยอดเลยสิ่งทอจ้ะ และขายพวกผ้าดิบ นี่เนาะ ผ้าทอต่างๆให้กับพวกชาวบ้าน นี่นะ จากนั้นพวกชาวบ้านก็จะซื้อไปทำเป็นผ้าห่มบ้าง ตัดเสื้อผ้าบ้าง หรือทำเป็นผนังบ้านบ้างเป็นต้น โอ้นี่ไม่ธรรมดานะ และด้วยความที่คุณพ่อตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชั่น มีวิสัยทัศน์และมองการไกล ก่อกับตัวท่านปรารถนาอยากที่จะผลักดันและ ขยายธุรกิจของครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่นี่เองคุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้นจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้กับลูกๆของท่านทุกๆคน ตามทันไหมจ๊ะ ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุดประจำแคว้น เพื่อที่ลูกๆท่านจะได้นำความรู้ และประสบการณ์ที่ได้นำมาพัฒนาธุรกิจของครอบครัว ซึ่งหลังจากที่ตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้น ได้เจริญวัยขึ้นและเรียนจบ จนจบการศึกษาแล้ว คุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ส่งตัวลูกทั้งสอง ซึ่งคือลูกเพลูกมอเนี่ย ในภพชาตินั้นนะจ๊ะ ไปฝึกงานอยู่กับเพื่อนสนิทของท่านคนหนึ่งตามทันไหมจ๊ะ ไปฝึกงานอยู่กับ จ้ะซึ่งเพื่อนสนิทของคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ตอนนี้ท่านเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่ะ ว้าวสุดยอดเลย นี่เกี่ยวกับเครื่องเรือน และภาชนะต่างๆจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา <laughs> อยู่ที่ต่างเมือง นี่นะเอานี่ <laughs> เอาอีกไหม นี่นะเอาอีกกิโล <laughs> ในเวลาต่อมาเนี่ยด้วยความเก่งและดีที่หนึ่งเลยของตัวลูกและน้องชาย ในภพชาตินั้นนี่เองเนี่ย จึงทำให้ตัวลูกทั้งสอง ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อ ของลูกท่านท่านนี้เป็นอย่างมาก ตามทันไหมจ๊ะ และแล้วในที่สุดตัวลูกและน้องชายลูกในภพชาตินั้นก็ได้รับการเลื่อนขั้น นี่นะจ๊ะเออ จากเด็กฝึกงาน ไปเป็นผู้ควบคุมดูแลการผลิตโอ้ เครื่องปั้นดินเผานะ <laughs> นอกจากตัวลูกทั้งสองจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ให้เป็นผู้ควบคุมดูแลการผลิตแล้วเนี่ย ตัวลูกทั้งสองยังได้ติดตามเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อของลูกท่านนี้ ตามทันไหมจ๊ะ ไปค้าขายและติดต่อธุรกิจตามหัวเมืองต่างๆอีกด้วย ซึ่งก็เป็นผลทำให้ตัวลูกและน้องชายลูกในภพชาตินั้น เกิดความสนิทสนมและคุ้นเคยกับลูกๆของท่านไปโดยปริยาย ลูกๆของท่านคือลูกของใครจ๊ะ จ้าเพื่อนสนิทนักธุรกิจของคุณพ่อ นี่นะจ๊ะ ตามไม่ทันนะ ตามทันแน่นะ และในบรรดาลูกๆของเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อของลูกท่านนี้ ในบรรดาลูกๆของเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อของลูกท่านนี้ตามทันไหมจ๊ะ ก็มีลูกสาวแสนสวย ว้าวของท่านอยู่คนหนึ่ง นี่เนาะ ซึ่งลูกสาวแสนสวยของท่านคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น นี่นะ ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย นั่นคือภรรยาตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้รวมอยู่ด้วยนั่นเองเออ นี่นะหรือลูกเผา นี่นะเผาวงานี่นะตามทันไหม และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้นเป็นคนขยันขยันนี่นะช่วยเธอได้เห็นใจ ซีฮาร์ดนี่นะ เป็นคนขยันขันแข็งและตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี จนทำให้ผลงานที่ตัวลูกได้ ทุ่มเททำได้ไปประทับอยู่ในใจของเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อของลูกท่านนี้อย่างสุดๆเลยเอาแล้วเอาแล้วนี่นะจ๊ะ เอาแล้วนี่เนาะ ได้เหตุนี้เองเนี่ยเพื่อนนักธุรกิจของพ่อของลูกท่านนี้ จึงได้มอบหมายให้ตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย มาช่วยดูแลเรื่องการเจรจาทางการค้า คู่กับลูกสาวของท่านว้าวอ๋อเป็นคู่คิดคู่ปรึกกันเนาะ นี่นี่เนาะเอาอีกไหม ดูอยู่หรือเปล่าจ้า ดูอยู่นะ เมื่อตะโลกและลูกสาวเพื่อนนักธุรกิจของคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ถ้าได้ทำงานร่วมกันมากเข้ามากเข้า วันเวลา มิตรภาพ ก็ได้หล่อหลอมให้ตัวลูก และตัวเธอ เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน และในสุดความรู้สึกรู้สึกที่ตัวลูกและตัวเธอได้มีให้แก่กันและกัน มันก็ได้เกินกับคำว่าเพื่อนนี่นี่นะ เอาแล้วเอาแล้วนะ หรือพูดง่ายๆคือความรู้สึกที่ตัวลูกและตัวเธอได้มีให้แก่กันและกันไม่ได้กลั่นตัว กลายเป็นความรักนั่นเอง นี่เนาะ เรียกได้ว่าตัวลูกและภรรยาตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้เลยจ้ะ นี่นะในใน ในภพชาตินั้นนะจ๊ะ ได้เลิฟและคุ้นเคยกันแบบข้ามพุทธนอนกันเลยทีเดียว
โอ้
ในขณะเดียวกัน น้องชายของตัวลูกในภพชาตินี่สิเออ หรือ ลูกเพในภพชาติปัจจุบันนี้ โอ้ ก็ได้ไปพบรักกับลูกสาวแสนสวยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่ได้มาติดต่อซื้อขายสินค้ากับน้องชายของลูกในภพชาตินั้น ซึ่งลูกสาวแสนสวยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้นี่ พอน้องชายลูกเห็นแล้วบอกอือหือ เธองามบาดใจ ในขณะเดียวกันน้องชายของลูกในภพชาตินั้น หรือลูกเพ นี่นะ ในภพชาติปัจจุบันนี้ ก็ได้ไปพบรักกับลูกสาวแสนสวยของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่ได้มาติดต่อซื้อขายสินค้ากับน้องชายของลูกในภพชาตินั้น ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
ซึ่งลูกสาวแสนสวยของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ไม่ใช่ใครใครอื่นไกล
เนี่ย
ก็ใครคนนั้นนั่นเองเออ
ว้า ว
ก็ใครล่ะ
ก็คนนั้น
ก็คนนั้นแหละ นี่นะใครคือคนนั้น
ครับ
นั่นก็คือภรรยา ของตัวเขาในภพชาติปัจจุบันนี้นั่นเองแหละ
เออ
ที่กำลังนั่งดูก็อยู่นี่นะ นี่นะ <laughs> ทำเป็นไม่รู้ นี่นะนี่ใส่บาตรนี่นะ ซึ่งการพบรักกันน้องชายของ ตัวลูกกับลูกสาวแสนสวยของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในภพชาตินั้น ก็เกิดจากคุณพ่อของเธอนั่นแหละซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตามทันไหมจ๊ะ ได้เป็นผู้แนะนำและส่งเสริมให้ทั้งสองได้รู้จักกัน เพราะคุณพ่อของเธอเห็นว่าน้องชายของลูกในภพชาตินั้น เป็นพ่อค้าหนุ่มที่มีนิสัยดี มีรูปงาม หน่วยก้านดีและมีอนาคตไกล
ว้า
ว้าวนี่เนาะเอาอีกไหม
เอาอีก
นี่เนาะเอาอีกกิโล
หนึ่งตันเลย
อ๋อนี่ต้องล้นตันเนาะ
ครับ
ในเวลาต่อมาคุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้น ท่านก็เริ่มล้มป่วยลง และด้วยความที่คุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้นล้มป่วยลงนี่เอง จึงเป็นผลทำให้กิจการของที่บ้านทรุดตัวลงตามไปด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ทางบ้านตัวลูก จึงต้องเรียกตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้น ให้กลับมาช่วยงานที่บ้าน ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งในขณะนั้นตัวลูกทั้งสองก็ มีความรู้และความเชี่ยวชาญทางธุรกิจเป็นอย่างดี เมื่อตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้นกลับมาที่บ้านของตัวเองแล้ว ตัวลูกทั้งสองก็พบว่า สาเหตุที่ทำให้กิจการของที่บ้านทรุดตัวลงนั้น ไม่ได้เป็นเพราะสุขภาพของคุณพ่อของลูกแต่เพียงอย่างเดียว และยังมีสาเหตุสำคัญอีกสาเหตุหนึ่ง ที่มีผลต่อกิจการของที่บ้านด้วย ซึ่งสาเหตุที่ว่านั้นก็คือ ในช่วงนั้นได้มีคู่แข่งทางการค้าเกิดขึ้นมาอย่างมากมายนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เมื่อตัวลูกและน้องชายลูกในภพชาตินั้นได้ทราบ สาเหตุสำคัญเช่นนั้นแล้ว ตัวลูกสองก็ไม่หวั่นไหว ได้ขออาสา เข้ามารับช่วงดูแลกิจการของคุณพ่อและคุณแม่ในทันที ซึ่งคุณพ่อของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้นก็ได้ก็ได้ยก ธุรกิจของครอบครัวให้กับตัวแรกทั้งสองตัวลูกทั้งสองดูแล ท่ามกลางเสียงคัดค้านของพี่น้องบางคนที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อลูกภพชาตินั้น กล้าตัดสินใจยกธุรกิจของครอบครัวให้กับตัวลูกทั้งสอง ท่ามกลางเสียงคัดค้านของพี่น้องบางคนนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะตามฐานว่าจ๊ะ คุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ได้พูดคุยกับเพื่อนนักธุรกิจที่สนิทกันมากของท่าน ซึ่งเพื่อนสนิทของท่านคนนี้ก็รับรองว่า ตัวลูกทั้งสองเป็นเด็กหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถมาก เดชนี้คุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นจึงรู้สึก ไว้ใจและก็วางใจ ที่ยายตัวลูกและน้องชายของลูกเป็นเสาหลัก ในการสืบทอดกิจการของครอบครัวต่อจากตัวท่าน ถามทันไหมจ๊ะ ซึ่งตัวลูกทั้งสองก็ไม่ได้ทำให้คุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้นผิดหวังเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวลูกทั้งสองได้แบ่งงานกันดูแล รับผิดชอบเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขาย หรือเรื่องการหาซื้อวัตถุดิบจากพวกชาวบ้านเป็นต้นนะจ๊ะ ภายหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของตัวลูกในภพชาตินั้น ได้วางมือจากการทำงานแล้วเนี่ย ท่านทั้งสองก็ได้ตามเพื่อนเพื่อนท่าน ไปกราบพระมหาเถระ ตามทันไหมจ๊ะ หรือคุณยายจางของเราในภพชาติปัจจุบันนี้ กับ พระเถระ ผู้สืบทอด ที่วัดป่า ตามทันบ่จ๊ะ พอคุณพ่อคุณแม่ตัวลูกภพชาตินั้นน่ะ ได้ไปทำบุญที่วัดป่าแล้ว ท่านทั้งสองก็รู้สึกดีเป็นอย่างมาก เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ท่านทั้งสองจึงได้กลับมาชักชวนให้ตัวลูก และน้องชายตัวลูกในภพชาตินั้น ไปทำบุญที่วัดป่าด้วยกันกับท่าน ที่อารามป่านะจ๊ะ ตามทันไหม แม้ว่าในตอนนั้นตัวลูกทั้งสองจะยุ่งกับ อยู่กับงานอย่างสุดๆนะจ๊ะ เพราะยอดขายสินค้ายังไม่ดีเท่าที่ควรก็ตาม แต่ตัวลูกทั้งสองก็ ไม่ปฏิเสธบุญ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้หยิบยื่นให้ ด้วยเหตุนี้เองมาถึงเวลาที่ท่านทั้งสองไปทำบุญที่วัด ตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้น จึงได้ตามท่านทั้งสองเนี่ยไปทำบุญกับพระมหาเถระ และพระเถระที่วัดป่าด้วย เพราะ บุญนั้นไม่มีขายจ้ะ และเมื่อตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น ได้ไปทำบุญที่วัดป่าแล้ว ตัวลูกทั้งสองก็รู้สึกสบายใจและรู้สึกปลื้มปิติใจในบุญเป็นอย่างมาก ยิ่งในเวลาที่ตัวลูกทั้งสองได้รับพร จากพระมหาเถระกับพระเถระ ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้นก็จะรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมาเนี่ย พระเถระผู้สืบทอด ต่อจากพระมหาเถระ หรือวิทยาจารย์ของเรานะจ๊ะ ก็มีดำริที่จะสร้างวัดใหม่ เพื่อที่จะรองรับผู้มีบุญที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามทันไหมจ๊ะ พอตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้น ได้ทราบข่าวบุญใหญ่นี้แล้วเนะ ตัวลูกทั้งสองก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และปรารถนาอยากที่จะทำบุญนี้เป็นอย่างมาก พอเป็นเช่นนี้ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จึงได้ไปชักชวนทุกคนในครอบครัว ให้มาทำบุญสร้างวัดใหม่ด้วยกัน ซึ่งตัวลูกทั้งสองก็ได้รวบรวมปัจจัยทั้งที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียก เพื่อมาทำบุญสร้างวัดใหม่กับพระเถระ ตามทันไหมจ๊ะ แม้ว่าในตอนนั้นกิจการของครอบครัวจะยังไม่ดีขึ้นแบบฟู่ฟ้าก็ตาม แต่ตัวลูกทั้งสองและทุกคนในครอบครัวก็ได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
สา
สาธุใจด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ และไม่เคยคิดเสียดายทรัพย์ที่หามาด้วยความยากลำบากเลยแม้แต่นิดเดียว
สา
แต่ในเวลาต่อมานี่สิ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวของลูกทั้งสองในภพชาตินั้นเลยทีเดียว
โอ้
ส่วนว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
อ่า ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เอาตอนนี้เหรอ
ครับตอนนี้เลยครับ
<laughs> ตอนนี้เหรอ
ครับ
อ่าอ่าอ่าเอาเอา
ครับ
<laughs> ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูอยู่ครับ
ในระหว่างที่ ได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ที่พระเถระ ผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ หรือคุณยายจางของเราในภพชาติปัจจุบันนะจ๊ะ กำลังดำเนินการสร้างวัดใหม่อยู่นั้น พระมหาเถระ ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเถระ ก็ได้มรณภาพไปก่อนที่วัดใหม่จะสร้างเสร็จ
อ๋อ
ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
ซึ่งหลังจากที่พระมหาเถระได้มรณภาพไปแล้ว พระเถระ ก็มีความตั้งใจที่จะบูชาคุณของพระมหาเถระ ผู้เป็นอาจารย์ โดยการสร้างพระเจดีย์ สำหรับบรรจุอธิธาตุของพระมหาเถระเอาไว้ที่วัดใหม่
อ๋อ
เพื่อให้มหาชนทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชาและตามตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระมหาเถระ ตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อพระมพระเถระ ผู้สืบทอด วิชาต่อจากพระมหาเถระ ได้แจ้งข่าวบุญ เรื่องการสร้างพระเจดีย์ สำหรับบรรจุอธิธาตุของพระมหาเถระ ให้มหาชนผู้มีบุญทั้งหลายได้รับทราบแล้ว มหาชนผู้มีบุญทั้งหลายต่างก็เกิดความอเลิศเต้ ดีใจกันเป็นอย่างมาก ที่จะได้ทำบุญใหญ่กันในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่พระเถระได้แจ้งข่าวบุญนี้ไปได้ไม่นานนัก ก็มีผู้มีบุญมาขอรับบุญเป็นเจ้าภาพในส่วนขององค์พระเจดีย์ทั้งหมดเลย
สา
สาธุ ตามนั้นบัดจ๊ะ
ทาน
สำหรับส่วนที่เป็นฐานรองรับองค์พระเจดีย์นั้น มหาชนผู้มีบุญทั้งหลายต่างก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน รวบรวมทองคำและอัญมณีเป็นจำนวนมาก
โอ้
พอนำมาสร้างเป็นฐานสำหรับรองรับองค์พระเจดีย์ ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ เอาอีกไหม
เอาอีก
เออ คล้ายๆคุ้นๆเนาะ
ครับ
เมื่อตัวโลกทั้งสองในภพชาตินั้น ได้เห็นถึงพลังศรัทธาของมหาชนผู้มีบุญ ที่ได้มาร่วมใจกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ ตัวโลกทั้งสองก็เกิดความตั้งใจอย่างแรงกล้า อยากที่จะมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ ด้วยใจที่มุ่งมั่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธา แต่ความตั้งใจอยากที่จะทำบุญอย่างแรงกล้าของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น นี้เอง ตัวลูกทั้งสองจึงรีบกลับไปที่บ้าน แล้วก็แจ้งข่าวบุญนี้ให้ทุกคนในบ้าน ได้รับทราบ และทันทีที่ทุกคนในบ้านได้ทราบ ข่าวบุญนั้นเป็นมงคลในครั้งนี้แล้ว ทุกคนต่างก็เกิดความตั้งใจ อยากที่จะทำบุญนี้เช่นเดียวกันกับตัวลูกทั้งสอง โดยเหตุนี้เองทุกคนในบ้านจึงได้ทำการปรึกษาหารือกันนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ และเมื่อทุกคนในบ้าน ของตัวลูกสองในภพชาตินั้น ได้ปรึกษาหารือกันมาที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนในบ้านต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า จะขอบูชาธรรม พระ มหาเถระหรือคุณยายจารย์นะจ๊ะ ที่มรณภาพไปแล้วนะจ๊ะ ด้วยการนำเอาทองคำ ที่เป็นทุนสำหรับทำธุรกิจของครอบครัว ไปร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้
สา
อาทุจ้ะตามทันกันหรือเปล่าจ๊ะ
ทานครับ
ซึ่งถือว่าสำคัญมากนะจ๊ะ ทองคำที่เป็นทุนสำหรับทำธุรกิจ แม้ว่าในตอนนั้นธุรกิจของครอบครัวตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จะยังไม่มั่นคงมากนักก็ตาม แต่ทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกลังเลหรือกังวลใจเลยแม้แต่ จิตหนึ่งนี่นะจ๊ะ โดยการที่จะเอาทองคำไปร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้
สา
สาธุเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันนะ
ทานครับทาน
ทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
สำหรับสาเหตุที่ทำให้ทุกคนในบ้านตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น ตัดสินใจทำบุญใหญ่ด้วยการนำทองคำเนี่ยซึ่งเป็นทุน ธุรกิจ ไปสร้างเป็นฐานสำหรับ รองรับองค์พระเจดีย์สำหรับบรรจุอธิธาตุของพระมหาเถระ อย่างไม่ลังเลสงสัยเช่นนี้นั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ทุกคนรู้สึกรักและเคารพในพระมหาเถระ หรือว่ายายจางของเราในภพชาติปัจจุบันนะจ๊ะ เป็นอย่างมากเลย
สา
สาธุจ้ะ ที่ท่านได้เมตตาคอยชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต และเมตตาสั่งสอนให้ทุกคน ได้อยู่ในเส้นทางการสร้างบารมีมาโดยตลอดตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ทุกคนอยากที่จะทุ่มเททำบุญใหญ่ ในครั้งนี้กันอย่างสุดหัวใจเลย
สา